เจเจลวงพร้อมยังเจเจพร้อมลวงยัง
สองหนึ่งสอง
ตามเออมันอัดแล้วนะอันนี้คืออัดนานแล้วนะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ออกอะไรอ่ะออกเลยดีออกเคียวนะยิงแรง
skin นี้มันเหมือนงูอ่ะ
เริ่มเริ่ม
อีฟลินอ่ะ
ฉันอัดตั้งแต่ช่วงดับตัวละคร
อืม
ไม่เป็นไรหรอกติดคำว่าติดคำนี้สองสามคำในจิบไม่เป็นไร
ติดค
นี่ โอ๊ย มันมาถึงก่อนกูอ่ะ
ำเรนแคลรี่ซัพพอร์ต
ไม่แกไม่สนวิญญาณนางเคอรี่เป็น สักทีตีกูบ่อยนะอีรักยุ่งมาก มันแต่จะไม่มีแคมของมึงเลยนะมันจะแบบว่าเล่นเปล่าๆเปรียวๆเสียวๆอยู่คนเดียวมันเศร้าใจ
อืม ไม่เป็นไรคือให้คนดูเขาดูไอ้นี่ไง carry มันทำกว่านั้นอยู่แล้ว
carry ไม่ใช่ support ค่ะ support ค่ะ
ไม่เล่น carry
โอ๊ย ป้าก็อ่าน
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
เออ จบ
ป้าก็อ่าน
เฮ้ยมาโดนมาโดนแล้วมาโดนแล้วมาโดนแล้ว
หลีก็ลางอ้างวางได้ไงเนี่ยฮะ
มาโดนแล้ว
อีกทีดิเอออีกทีดิ ซีเวียไม่ทำกูทำเอง เป็นไม่ได้ใช่ไหม เอ ดี ซี อ่ะ มาช่วยแม่ยิงลูก หนูจะเป็นเอ็นซีเวีย
อุ้ย อะไรวะ ตะลือตกบ้านเมื่อกี้
ตรงนี้ อ่ะอีรักมันมีวอร์ดตรงนี้ มันรู้มากอ่ะฉันรำคาญ
เออมันรู้มากเนาะมันรู้มากต้องจัดการ
รู้มาก
เออนี่ไงไฟฝันอืม
เอาแพ้สาวเข้าอู่
อืม
เวอร์มาก
อุ้ย
ผู้ชายเขาช่ำอะ
ผู้ชายเราฉ่ำมีผู้ชายคนเดียวในกลุ่มแล้วนะอ้าว ในทีมมีผู้ชายคนเดียวนะอ้าวหนู
<laughs>
เออเนาะ
พูดให้มันดีๆนะอีฟลินเดี๋ยวมึงจะไม่ได้ล้วงอีกเลยซีซีเพื่อนจะไม่ได้เลย ชมแต่ผู้ชายเนี่ย เปิดไม่นอนได้ไงวะ
เฮ้ย อย่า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  ไป
ตี
เร็วๆสิมันตีปุกลุกอยู่ตีปุกลุกอยู่ปะ
แมงสาบปลาย
ไม่ไม่คือเธอตีปุกลุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
นะจ๊ะ
มันเดาออกเดี๋ยวเจ๊
โอ้โห
เดี๋ยวเจ๊ไม่ไม่มีหรอกแอดแอดแอดแซดไปแล้วรู้สึกเอ้ยแอดไม่ได้
มาแล้วมาแล้วร้านติมาร้านติ
อย่าเพิ่ง แอปที่แอปแอปแอปนั่น
ไม่ถึง
มาร้านติมาเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องถูกยัง
รอรออยู่รอ
โอ๊ย
ออกไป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  ไม่ต้องออกแล้วเอาแม่งเลยเอาแม่งเออมองกันหน้ามา มองกันหน้ามา
ก็ได้เนี่ยนะ
อืม
หลบหลบติดตีคลิปดิตีคลิปดิฮะ
ว้ายว้ายว้ายอย่ามาล็อกขาฉันนะ
เมื่อกี้ใช้แบ็คชิลไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กลับบ้านก่อนละกันไปออกรองเท้า
ว่าเธอเป็นใคร
ลงมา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 ลง
ก่อนนะจ้า
ใครลง
หนูอ้วนลงหนูอ้วนลง
อี อีอีเหนียวอีอีปอก
อ้วนลงหนูอ้วน
หนูปอก อีอ้วนอีนี่
อ่ะมันไม่ลงละ
ปล่อยมันเถอะกลับบ้านซีเวียกลับบ้านอีซีเวียกลับบ้าน
เดี๋ยวช่างมัน ช่างมัน
จังมันต่อ อยากไปแกงอ่ะ อยากอยากฆ่าหนูอ้วนอ่ะหนูปอกอ่ะ
เออแผ่นหน้าหนูอ้วนโดนบับปะรู้สึก
ไอ้กดระเบิดอ่ะนะ
อีแผ่นนี้แล้ว
ไม่ได้บับหรอก แพทนี้ว่า
บับแล้วบับแล้วบับแล้ว
ฉันได้ยินคร่าวๆว่าชิบะดูนะ อีหนูว่าถ้ามันถอยว่ามันมีวอร์ด ชิมีวอร์ด อ๋ออีหนูป๊อก
ปอกจะ
อีดอกไอหนูป๊อก
เดี๋ยวมานาแบบ
อ๋อแต่พอมันเห็นไอเลนแบบเห็นอีกลมๆระเบิด
เอา อ้าว ซีเวนิ่งไปแล้ว
ไม่ได้สปีดเลนฉันเดินเลนปกติเธอซี
อ๋อ
เอ๊ะ
เวียเธองงอะไรเนี่ย ซีเวียงงปะไม่เคยเจอคนเดินงี้ อ๋อหนูมาด้วยกันพี่พี่ไม่ต้องเดาหนูมาด้วยกัน
รู้ดีปะเนี่ย
รู้ดี
จริงรู้ดีเวอร์แต่มาดูกันว่าด้านด้านล่างจะรู้ดีหรือเปล่า
จะมาดูดีกัน จะได้เห็นกีกันหรือเปล่า มาเลยบิเบ้ฉันรอเธออยู่ ไปเลนไหนก็ได้ที่ไม่มีมอร์กาน่า
ลาลาลา มันมันรู้มันวอร์ดแน่เลยอ่ะมันวอร์ดกันไปแล้วแน่เลยอะ
เฮ้ย ของ
อืม
พอวอร์ดเสร็จปุ๊บ
ไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มก่อน
ติมาพอดีตา
ดูแน่
มีไฟค่อยมาแอบ แต่มีไฟค่อยมาแอบ
อืมไปตามแป๊บนึงนะ
โอ้ย
เอาอีเตี้ยมาอีเตี้ยมาอีเตี้ยมา
จ๊ะแล้วกลับมา
โอเคฉันรอด
ยากอันนี้ก็ยากอยู่
แรง แต่มันอติไปแล้วนะ
รอหวาน
เออเออยิงยิงเออเออยิงยิงเออเออยิงยิง
จำเวอร์
เออโอ้ยซีเวีย
เออ
ล็อกขาไม่โดนอ่ะ
เออ
โทษนะ
จบ มันก็เชียร์
เดี๋ยวเตรียมเอามังกร
เสียงจริงเซลาปะ
เออ ซาเลน
เสียงที่ตอนเลน
ซ่อนเล่นไว้
เหมือนกลิ้ง
ความจริงไม่อาจครอบงำ
เหมือนกลิ้ง เก่านะแก
โอเค ได้สองข้อเลิศอยู่
เดินไปเดินสุด
ไว้ อีหมอ
อะไรเนี่ย
กรน้ำแข็ง
เออแต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นอีมอร์กาน่าเลยทั้งตา
มาแล้วนะเอ้ยเฮียเสี่ยวกันเมื่อกี้
เลิกเลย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 แล้ว
โอเค โอ้ยชอบสโลมาฉันแบบว่า เออเชอโปะเลยนี่ว่าระวังเด้อ
ไหน
เจ
ไหน
เจเจโดนตันนะ
ไหน เดินสิ
ตายไปเลยจ้า
โดนยาวมาก
เฮ้ย
เอ้ย อะไรเนี่ย
จบ
อีนี่
อุ้ย
เฮ้ยมันต้องคนโอ้ยเออนี่
ช่ำเหรอ เฮ้ยช่ำ อืม
อีรีบอีรี
กบนะเป็นคน
อ้าวผิดไป
เออระวังระวังหนูป๊อกหนูป๊อกฉันไม่มีมานานะอีหนูป๊อกมันมันกินมานาก็ไปหมดแล้วโอ้ย
ไป ไป อุ้ยอยาก
ไม่มีมานาแล้วขออนุญาตไม่สู้หนูป๊อกนะคะ อย่ามาให้มันตีกูได้ปะ เห็นไหมมันตีกูได้มีไม่มีมาอยู่ลอยหุ่ย
แค่ดิ คิดว่าตียาก แอชจะกลับบ้านนะ
ไม่คือตอนนี้แอชมันเลือดเหลือเท่าไหร่จะได้ยิง
อย่า
มีอันตี แอบแอบแอบอีหนูป๊อกเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นหลังมันเอง
เออนะ เออกระโดดหนีไป
ไปรีมานาก่อนไหมเนี่ย
มันมันคือมึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอีหนูป๊อกมาหาย
โอ้ย เออเออรักรักรักช่วยรักช่วยรักช่วยรัก
เจ็บเวอร์
ออกไปไหนโล
เจ็บเวอร์ได้แล้วได้แล้ว
ไปไหน
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปไหนโลกไป
ช่วยรัก
ถอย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 
ไหน จะโดดหนีกูเหรอโอ้ซีเวียซีเวีย
นี่
เยนี่
สามสาวเตรียมแข็งเลย
ฉันหน่อยมากอะไรอย่าอย่าซีเวียไม่ยิงให้มันตายอีหนูป๊อกมันจะตายอยู่แล้วอะ
ต้องมาละจังหวะนี้แต่อันติไม่มาอันติช็อตอะ
ใช้ไปแล้วอีหนูป๊อกมันโดนยิงไปแล้ว
อุ้ย
โอเครับทราบ
มีความอายใดๆไอ้รักร้อยหนึ่งไม่มีความอายใดๆเลย
แป๊บนะ
ไหนมอร์กาน่า คิดเธอสวยมากหรอ
ถ้ามีคะแนนเต็มร้อยฉันต้องได้อย่างน้อยเก้าสิบเก้า
เธอก็ไม่สวยไปกว่าฉันหรอกนะ ดูบอก
นางฟ้าอีโมวะ แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
ฟ้าระวังนะซีเวียมันหายนะ
อยากว่ายน้ำอยากว่ายน้ำเจนน่าอยากว่ายน้ำ
อีไหน ตายอะ
เออ
รอดรอดรอด
แล้วดู ใส่สเก็ต
อะไรหนู
ไปเดินรับด้วยเองไปเดินรับเองด้วยนะเมื่อกี้
นี่นะคะ นี่นะคะข้อหนึ่งยั่ว
นี่เดินรอบสเต็ปสเต็ปสเต็ปเดี๋ยวไอเต้เต้เต้ทำมันได้เหรอ
แตะแปะ แตะแปะ girls
เฮ้ยกลางกลาง
ให้จะลวงหมอกจะได้ยิง
มันจะฉ่ำกันเกินไปละ
ช่วย
ทำไม
Girls live in dream อีนี่เลยเหรอ
อุ้ยมันเห็นตัว มันเปิดไอ้นี้ให้กัน
ฉันมัน ไปเลยเจเจตัวตัวยังพกแรงอยู่
คือเลิศกว่าอุ้ยแรงแรงมาก มันพอไม่มีคนกันเลย
เจลาอยู่เลนล่าง
ไม่มีคนเลยแม่
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
โหล ไม่ไหวจริง
อีอะไรวะอีซีเวียมปิดไม่ได้อะ
อะไรวะ
คือแบบ
แต่ถ้ามึงขนาด ก็ตายไปเลยค่ะ
ระวังโดนโดนจิกนะโอ้โหไม่ใช่แล้ว
อีหนูป๊อก
จิกแรงมากตอนเนี้ย
ซีเวียสับมา
อืม
เออแต่อีหนูเงินครับ กูถ่ายป้อม
อี หนูป๊อกมันยิงป้อมแรงปรับมาใหม่ก็ยิงป้อมแรงเหมือนเดิมหนูป๊อกอะ
คำศัพท์ใหม่
หนูป๊อก มาจากไหนไม่รู้ว่ามาหนูป๊อกละ อยู่ดีๆก็เรียกหนูป๊อก
เอ้ย เดี๋ยวเราไปแจมแจมเอท็อกแจมแจมเอท็อกดีกว่าเอท็อกเอท็อกเดินเดินแจมแจม
ตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะกลับไม่ได้เลยบ้าน
ไม่ไป ให้รัก ไปไหนจ๊ะ ฉันต้องได้อย่างน้อยเก้าสิบเก้านะเอ้ยเริ่มมาหลอกคนอื่นก่อน โรคจิตอะไรแบบนี้ฮะ
โดนคน
ไม่สนเลย
นี่โรคจิต
เอ้าโดนไป
ชิบหายละ
อุ้ย อุ้ย
เกือบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
เอ้ย
ระวัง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 
เฮ้ย
เออ
แพ้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดด
เออแพ้สาวยา
อย่าไอ้อย่ามาโดดนะ
หนีก่อนหนีก่อน แกล้งก่อนแกล้งมันก่อนว่าจะ
แอ
เจ็ด
หัวใจ
ชเนี่ย
วิเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิ
ช่ำๆ จริงไม่มีหรอก
อย่าเลิกนะอีอีซิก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 อี
เจ็ดวิ
ตอนนี้ผู้ผู้ฝั่งของคนดันเลนอย่างเดียวเลย
ไปไปไปปิดไอท็อปไปปิดไอท็อปมันน่าจะเล่น
เอเวอเรสต์ top lane ค่ะ top lane ปกติเป็นงี้เนาะ
มันน่าจะเล่นแฮมีจริงด้วย
ไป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  มันโดดเลยเหรอ เอ้า
ยืนยืน
อุ้ยฉันน่าจะเดินต่อแต่ว่าแต่ว่ามอร์กาน่ามา
ไม่เป็นไร
แล้วมอร์กาน่าอ่ะเราไม่โดน
อุ้ยมันก็น่าเปิดเปิดช่ำเลย
อยู่ไหน
น่ากลัวน่ากลัวมันก็น่าแรงอยู่
ทำไรอ่ะอีออนอะ ตาพอก
อุ้ยแบบโดน
โอ้ย
skill เราก็โดนเปิดเลย
เข่าฉันน่ะ
ออนน่ากลัวน่ากลัว พอแปดวิแปดวิ
โอ้ยเสี่ยวเนี่ยเกือบโดนละ
ulti จะมาแล้ว
กูคิดว่าใครเดินมาแบบแดง
แต่มันโดดฮะกูอีกยอนอะไม่ชอบเนี่ยมันโดดเนี่ยมันโดดหลบ skill กูเนี่ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมมันโมงแล้วมันโมงแล้ว
เปิดทำเหรอ
โดนแพะ
เหรอ
โดนแพะ
โมงแล้ว
โดนแพะ
ยากนะ
เออเออเฮ้ยโดน
เฮ้ยต้องใช้ยอนก่อนอะรู้สึกยากมาก
เอ้ย อันติ เกิน
อุ้ยแรงมาก
เอ้ย
หนีเลย โอ้โหอื้อหือ จะโอเวอร์อะไรกันขนาดนั้นนะ
ตาย ตายเออ
อืมอุ้ยไม่ตายโอ้โห
ไอท็อปแบกสุดไป
เออตาย
เน้น
เซฟินีละเซราฟินีละเซราฟินีละ
อีฉันโดน เซราฟิลอนอะไรอะ อะไรอะ
เซราฟินเซราฟินกด
ฉันตายอะโอ้
กดแล้วออกมา
อ่ะไม่ดู
กดแล้วออกมาเลยไม่รอ
ไอ
มังกรมังกรมังกร
โลกอีคนตายห่าละ
ซีเวียซีเวียมาเลยซีเวียมาเลย
ดูนะ มึงดูนะมึงมาดูกูนะมึงมาดูกู
ลาทันแหละแต่ระวังมันระเบิด
อืมไหนระเบิดอีหนูปอกมาแล้วเนี่ย อีจิ๊กมาออกมาดิ เอามาเคลียร์กันให้มันรู้เรื่อง แล้วกูยังไม่แรงเลยอ่ะ
บอกว่าคลื่นมันอยู่ตรงนี้เว้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่โดนได้ไงวะคิดบอกโคตรติอ๋อ
โอ้กูตายเลยดิ
เออ
โอ้ นอยอ่ะ
มันมันแบบมันน่าจะคอกับเพื่อนปะมึงกูล็อกโดนแล้วกูล็อกโดนแล้ว น่าจะฟิลเนี่ย
อืม
ไหนพวก
แพ้กันแต่เจนเล่เขาห่วง
พวกไม่สวยแล้วมันเนี่ย ใครนะเป็นฉันนะ
ตีกันทำไมล่ะเออ นั่นน่ะตีกันทำไมล่ะเออรอก่อนได้ไหม
แต่ก่อนได้ไหมล่ะเออ
เอออย่าไปสู้นะเออคือมาแล้วก็ไม่ได้ไปจะทำอะไรได้นะเออ
มันเห็นนะมันเห็นเรา
ไม่โดนหยุดก็หยุดอยู่ดีอีโง่ เฮ้ยไอ้ทอกเออ
อ่อนเลย อ่อนเลยกระตุ่มตะกระตุ่มตะกระตุ่ม
ตึงก็ตึงก็ตึง
อืม
เอออยากฝึกเล่น
อุ้ยแรงมาก
หนูปอกแรงอ่ะอีดอก
แรง โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่หนีเลย
ป๊อกมึงเจอกูแน่
หนูปอกมันแรงอ่ะบีบีฉันต้องปอกแรงมากตอนนั้น
อ๋อไอ้ป๊อกออกเฟิร์สสไตล์ว่าทำเงินมันนำแปลก
ไอ้ปอกมันเงินเยอะอะดิ เออเอามันดิ
ๆ
เอามันดิกูปอกน่ะ
เดินกับซีเวียดีไหมเนี่ย
มันวิ่งเร็วขึ้นไง ลินไม่ตายเลยแต่เจรอดเกิน
คือมันมีการแดมมันน่าจะโปคืนได้ไง แม่ขอว่ายน้ำด้วยดิ
ไอ้เบิ้งหมดแล้วหมดงบว่ายน้ำแล้วนู่น อ๋อระเบิดมันจะเลิกระเบิดกี่โมงนี่
รอแอชชันติ
มันต้องมาพร้อมกับรัก
ไม่ รออีฟี่อยู่ใกล้ๆแล้วคือถ้าอีฟี่อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
กับมอร์กาน่า กับสักตัว แบ็คชิวแล้วแบ็คชิวใส่ออนแล้ว
อุ้ยออน
โอ้ย
เออเลิศ
กูมา
ออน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  อ้าว
อุ้ยโดนสตันรีโอ้โหตาย
อีนี่มึงอีวอร์ดมึงหลบทางกูได้ตลอดเหรอ
นั่นคือแฟลชไปนี่คือแบบ ปึ๊บธนูไอ้นี่ธนูแอดมาเลยอะ
เออใช่คือถ้าสมมติโดนตันหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยธนูยาแอชมาฟิลรู้งานเกิน
แอดมันรอซ้ำเลย
ชีรอเลยอะไรเงี้ย
จริง
รอซ้ำเลย
แอดมันแอบฉ่ำกัน
เป็นตัวต้นเรื่องมันตัวดราม่า เนี่ยโอ้ยโดน นี่แน่วายแรงเกินอีกเหรอ
โดนด้วย
โดนโอ้แรงเกินอย่า
ว้ายแรงเกินของหนูแรงเกิน
เออได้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 
ออกถอกเออ
เลิศ
อุ้ยแรง
ฉันจะยิงโล่ทำไมเนี่ยเปลืองสติเลย
เออ
นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันอันติไปยังเตี้ย
ยัง
ยังอีกเหรอ เวียวเปล่า มานาเปล่า ไม่เอาโอเคจบ อับดอนเดดแกปละ โมคาสัน
อืม
เดี๋ยวดีจะได้อยู่บ้านอะไร
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ฟินเดอร์
บ้าน ไม่ใช่บ้าน
เดอ เดอ
บ้านหนองคอยลัง
กลับไปออกหมวกคัสสันด้วย
อยู่นี่จาราไม่อยู่หรอกไอเนี่ย คือเอทอกไม่กลับบ้านเลยอะแล้วทำไมพวกฉันต้องกลับบ้านวะ เอาจริงเหรอมันไร
นี่ มันเดินมั่นดีว่ะ
รักรัก แบบนี้เลย จริงเอาคืนดิ
ให้มึงแต่ตาม
นะตอนนี้มันเอาเกิน
ชีหิวอะไรกูยังงงอยู่เลย หนา
หนูหนูมันกลัวแล้วอ๋อมันมีไอ้นี่มันมี
เอออนอ่ะกระโดดไอ้เนาะ
control โอ้โหใครก็ได้เคลียร์ control ในพุ่มให้หน่อย
ก็ไขจังเลยเฮ้ย
โดนเปิดยับเลย
อืมจบอุ้ย
โอ้ย ว้าว้า
ทำอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รอดละ ระเบิดมาขนาดนั้นมันเดินไปเดินไม่ทัน
คอนโทรลหลุดนะ
เออนะ อุ้ย
เดินไปเดินไม่ทันจริง
เดินลง ดูกลัวกูเนาะ
คือฉันจะแค้นอีนั่นแหละ
ล็อกขาให้ได้สักคนนะ
มีท็อป
เฟอร์สไตล์มันสร้างความต่างอะคือไม่เกิด
แจก
แรงอ่ะแรงเลย
ขึ้นเยอะอะ
ค่ะ
หน่อยว่ะ
เนี่ยนี่ <laughs> อะไรวะ อ๋อแล้วปาระเบิดได้ป้าเป็นไรอ่ะ
จบ
อีกน่ากลัวเกิน
คนอื่นเขาเป็นมังกรนะแต่แอสกินคือแก้วมังกร เออเออเออ
อืม
อุ้ยนี่เกือบโดนอีกแล้วแล้วมันจะตายตั้งนานแล้วทำไมซีเวียไม่ตีมันตาย
อุ้ยไม่ถึง อืมแฟดไม่ทัน
ซีซีไม่ตีให้มันตายละจ้ะ
กดแฟดแล้วไอ้นี่
ฉันลืมว่าฉันฉันมีวอร์ดทั้งเกมมี
มังกร
ปัก
มันมันมัน
สัก
มองกันหน้ามัน
สามพันสี่ร้อยสิบห้าปีเร็ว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 เออ
นี่มันน่ากลัวเกิน
คนยืน
หนีหนีหนี
ไปแล้วไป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 
ล็อกขามาเออไม่มีอะไรแล้วหมอกกันนะ หมอกกันนะ
เป็นหนึ่งยืนให้หน่อยดิอยากชามตรงเนี้ย
โอ้ยเป็นนะ มันเวอร์
เอาระเบิดกันสิ
เอาไม่ใช่ละพอละจบเพื่อนกู
ระเบิดกันสิ เอ้ย อุ้ย
มีกลับบ้านไปละ
ไม่ทัน โอ้ยโดนเปิดแน่เลย
นี่มันมีหนูมันมีอีปอก
เออเอเอเทาเอเทาโดนลุมเอเทาโดนลุม
งเนี่ยเจ๊
อีโนพี อีโนพีโอ้ยไม่ตายอีกแหละ เสียแฟดอีกแหละ เสียแฟดโอ้ยหนูแรงมาก
ใครวะอีออนเหรอ แล้วฉันได้ปืนช็อตแล้ว รอก่อน
เวียเดินคนเดียวอ่ะซีเวีย
ซีเวียไม่เดินกับกูแล้วแล้วกูก็ไม่เดินกับซีเวียแล้ว
ไม่ได้บอกแทบไม่ได้ฟาร์ม
อาเด็ก ไม่เดินกับใครทั้งนั้น
ไปบ่อยเกินไม่ได้ฟาร์มแล้วเนี่ย
ฉันเอาอะไรดี
ฉันโดด เวียสันโดด
สันโดษ
ไม่ต้องกลับบ้าน อุ้ยมันอันติเลยเหรอเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เก็ต
เพื่ออะไร
ออกไปแล้ว
อันนี้งงว่าใช่ทำทำไม
เออทำทำไม
มีโมทีฟอะไรกับการอันติให้กู
ซิเวีย จะไม่เวีย
เอาโลออกก่อนเอาโลออก
คอนโทรลคอนโทรลคอนโทรลระวังเดี๋ยวเดี๋ยว
แหละวางคอนโทรลเทียบเลย
โอ้โอ้ย โอ้ย อันหมดแล้วนะ
โอ้ยมันวางระเบิด
เอลเอลเอลผิวช่ำ
โอ้ยไม่โดนโอ้โหแรงมากไม่ไหวกระโดดไม่ได้
ถอยถอยเลย อ้าย
กระโดดไม่ติดสักที
เอา
อืมยากแฮะล้วงยากมากเลยทีเนี่ย
เอทอก อ่างานต้องกดอ่ะต้องปล่อยซีเวียตีเลยปะต้องปล่อยซีเวีย
อืม นี่ล้วงยากมากสุดๆปัญหามันมีมอร์กาน่าเนี่ยแหละ
โอ้โหโอ้ยเอทอกเอทอกกูสร้างเรื่องละแต่พอใจเย็นเด้อ
เออวิฟ้าโอ้โหสองทีตาย นี่ฟ้าติดปีกเออเออแอนทรี
พอใจเย็นเด้อ โอ้ยโดนมงไป
เออ โอ้ยโอ้ยตัวตัวเจ็บเจ็บตาย
แก แกจะหนึ่งสี่ไม่ได้เอทอก
ทำให้แอดยืนฟรีอะ
แอชละ อีจริงมันยืนฟรีเหรอตอนเนี้ยฟรีเกิน
มันจะ รู้ว่าเราจะทำมันรู้ว่าเราจะทำ
อืมปัญหาคือฝั่งหนูตัวแรงมากเลยแต่
โอ้
อืมนี่
โอ้ย
แรงมาก
มัน
โอ้โหย
มันไม่พ้นมันเกินมานิดนึงอ่ะ เหนื่อยอะ
จริงคิดว่าดื้อ
ซีเวีย ซีเวีย อืมจะสู้ต่อยเหรอ
ก็ช้าช้า
มึงยังอยากจะสู้ต่อยเหรอเนี่ย
ที่ก่อน
ไม่ต้องป่านตีนะไม่ต้องป่าน
อืม
ไป
นี่จบจบ
เอิด เอิดเหรอ
แก๊สจบ
อืม โอ้ยตัวตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปนี้นี่นี่
ตัวไปหายตัวไป
เดินเดินเลยนะอย่าหยุดเดินเดินต้องเดินห้ามหยุด
โอ้ยแรง เกิน
เจอตีนี้ห้ามหยุด
อืม
ก็รักกันเดิน คือคือคือต้องรอเอท็อก
ตอนเนี้ย ไม่อะไรมากแต่ แต่ว่าแกเราจะรวมยังไง ทำยังไงแอทอก
ทำไมวะเนี่ย
อืม
ทำยังไง
มันตีอยู่เลยเนี่ยมังกรกูกลางตีอยู่เลยเนี่ย
ลงไปทาง
งั้นมันตีคนเดียวนี่มังกรน้ำตีคนเดียวนี่
คือ เออ
อุ้ยเพื่อนเปิดโอ้โหเหมือนรู้เลยอะ
มอร์กาน่า แกดอกเดียวมอร์กาน่าแฟด เราจะแรง
รอหมดทัน
ลองอยู่รอแรงอยู่กูแรงอยู่ตอนเนี้ยบอกเลยกูแรงอยู่
น่ากลัวเกิน
แต่เพิ่งนะ
ปัญหาคือแอดเปิดแมปได้
จะยิงเปิดแบบไม่ไม่
ไม่ซอกไม่ซอก
ไม่นกมาแทนหรอ เนี่ยดูดิโคตรแรง
ได้ได้ชิมีคาวชิมีคาวไม่คุ้ม
อุ้ยโดนอื้อหือ
เนี่ยมีหนูโพกเนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ย ตายอยู่ได้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อยู่
กูต้องกลับบ้านเลย
มาแล้วมาแล้วโล่มันแตกแล้วนะสิกอะ
โอ้โห
อ้าวโมงไม่ทันอ้าวแกแฮวเลยดี
รอรอไม่เอาไม่เอา
กระทืบพา
คือถ้าซิกอยู่หลังออนอะคือไม่ต้องไปพยายามล้วง
โอ้โหโอ้โห
กูอีกละ
my god
กูตาย
โอ้ตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ย
อืมอืมขีดอุ้ยโดนสตัน
ล็อกขาเวอร์ ฉันตายเลย เออซีเวีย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 
อย่าให้โดนชามนะ
ซีเวียซีเวีย
อยู่ในยอดมา
เออจะไปดันดันดัน
ยอดมา
เลิศ
แอนเชียร์คนเดียวไปเลย เลิศเกิน
แต่กูก็เบิร์ดแรงนะ
ลาระวังขีดเด้อ
โอ้ เกินทำเกิน
เอทอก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 เออ
ตัวอยู่ เอายังไง
แรงแบบแรงเกินเลยอ่ะพี่พี่
ไม่ไม่ไม่เอานี้เอานี้เอานี้เลยเอานี้
เอาเร็ว
อืมมาเอามาเอา
ฉันเกิดไม่ช่วย ออกจีวายไหมไม่ต้องออก
ใคร อ่าอีรัก
อืม
เว้ยโดนแหละ
อ้าวเพทอกแฟตติด เอโศกนาฏกรรมระวังนะมันเดิน
อุ้ย ได้ไงอ่ะ
ระวังนะมันเดินมาแล้วนะ
แต่ว่ามันอันตินะตายได้เลยนะ
โอเคเยี่ยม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 ระวังด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
อันติตายได้เลย
ไปเล่นกลางปะ อีกนิดนึงคลิป
ได้เลยนะ
โอ้ยกราฟิกเอง
ถ้ามีเซน่ามันตีได้อะมันจบละ เอ้ยฉันทำได้นะเนี่ยเดี๋ยวนะฉันว่าฉันทำได้
ไม่ก่อน
เออซีเวียเลิศ
ปูหนึ่งตัว
ซีเวียสเลย์อ่ะ
เลือดเหมือนกัน
เยอะอะไรขนาดนี้ล่ะ
เฮ้ยระวังระวังมี
มันจะพา ขนาดนั้น
ฟิวจบ
ไม่โดน
ลูกอีพี
โอ้โห
มันคงจะโดน
ไหนใครจะทำอะไร
ออกโอ้ยงง
ไหนใครจะอุ้ยมันมันติดโลก
โอ้ย จะเยอะกับกูไม่ได้นะ
อืมน่าแหก อุ้ยโดนสตันโอ้โหตายตายสตัน
ตาย คือมึงกว่าบัฟเอลเดอร์จะออกจากปืนเซนน่า เออ
ลุ้นมาก
อะไรนะ แกอย่ารอดี
แรงว่ะ
มันต้องรอนิดนึงปืนเซนหน้ามันยิงช้าอันเตีย
ไม่ไม่
รอ
คือ คือตอนกูตีเอลเดอร์ก็ไม่เห็นจะออก
มีป้อมอีกทีหนึ่ง
คือกูก็งงนะอันติกูก็ไม่ได้ว่าไอ้นี่นะ
เออ
สามสี่เลยฉันไม่ออกตัดเลือดแล้ว
ว่า ป้อมแตกสามทางแล้วจ้า มิติใหม่แล้ว วงการแล้ว
ฉันออกอะไรดีฉันออกยิง ดีวายไหมดีวายซันเลอร์ไหมยิงปุ้งปัง
ใช่ไม่เลย
นี่ออกนี่เลย
เออ
ไปรับ
นี่ออก
ฉัน ออก
ไทรเดนไปเลยไปรับเองก่อน
ออกจากเกาะเลยจบ
เมืองกูไม่มีตัวกูไม่กูเป็นตัวตีปกติเดี๋ยวออกรถก่อให้แป๊บนึงเจอเป็นแฟง
ไม่ไม่นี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 ่ออกหมายถึงนี่ออก
เดี๋ยวฉันไปออกเจอเป็นแฟงก่อนออกรถโล่ให้ โซลักก็เออก็ได้รถโล่ฉันอ่านนี่ <laughs> Gluttonous Revival <laughs> คนขี้เกียจเล่นตัวขี้เกียจ
เดี๋ยวถ้าเราเราได้มังกรสามตัวนะ
ถือว่าสวย จบ คนสวยเขาจะได้มังกรกันเยอะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยมันมันอูอูอย่าอย่าไปตรงบาลอนนะมันมีนี่อยู่
ๆให้ถอกเคลียร์บอร์ดไป
อืม
คือฉันตีไกลอ่ะฉันเคลียร์เลยก็ได้เนี่ย
แต่มัน ตีตีเลยไหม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 ตีเลย
โอ้ โอ้ยโอ้แรงเกินพวกเนี้ย
อืมมีวอร์ดอยู่
อ่ะตีเลย
มันจะเอาไอออนมันอยู่นี่แล้วเอ็น
มีออนจะชนครับ
ออนออน
แล้วทุกคน
คนวืดคนวืด
ลองมาละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 
รอรอ
ไม่ได้
นี่นะโอ้ยแรงมากโอ้โห
เราไม่ได้ เราก็น่าได้
โอ้ยหน่อย
อืมถอยถอยถอย
แอชแอช
นี่ตายเลยนี่โดน skill
ไป
เหมือนผีไปตายเลย
หน่อยอ่ะ
มึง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 
ออกไม่ทัน
เอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยทีเดียว
เฮ้ยคีบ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 
คลิปเข้าคลิปเข้าเออเจาะเจาะคลิปเจาะอีกนิดนึง
ต่ออีกต่ออีกอีกต่ออีกต่ออีกแล้วต่ออีกมาอีกเร็วต่ออีกสู้เขาลูกสู้เขาลูก
เออเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยไม่ได้เลย
สู้เขาสู้เขา
เออเออเออ
บาลานซ์เยอะ
ไม่ได้
คือเราไม่ได้บาลอนนะ
แต่คลิปเราดันดันถึงเลนเลย
หน่อย
จะตายก่อน เราตายก่อน
ได้ไปหลอดจบแหละ
ฉันเดินติดอยู่ไม่โดนล้านนะใช่
คือ
ก็ใช้คำว่าท่าไง
อุ้ยอุ้ย
เป็นไร
จ้า
เป็นอุ้ย
ฟาดเอาไว้ยิงมายิงกลับไม่โกง
เออจบ นี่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 
เออเออ
จบ
นี่นี่
กูเนี่ยจบ
ไม่ได้ไม่ได้
สเล
Slay Slay
ขอไก่ขอไก่เอาเลือด
รักรักรัก
ทีวีเคลียร์หน่อย
เออ เอออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเอ
อืมอืมอืม
อโลแตก
อืม
มึงกูกลัวอีฟคือจังหวะอีฟหายแล้วคือ
เรียบร้อยหลุดแล้ว
อีริกูดาตันตายอันนี้คือฮาแล้วนะ
มึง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 
อืม
คีบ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 
ซีเนียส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 สปีชีส์
ไปเร็วไปเร็วคีบคีบคีบ slay girl slay girl queen มึงมึงจบได้เลยปะ
เดี๋ยวมึงเจอ
ถ้าเอกลองไหม
จบได้เลยนะเนี่ยแต่นี้ขอไปออก
ไอ้ถอกมาถึง
แตม
กันแล้วกัน
ไอ้ถอกมาถึงป้อมไหม
เจอเจอ
เฮ้ยบาลอนยังอยู่ไม่เอาไม่เอามันอยู่กับอีป๊อกไอ้ถอกถอยมันอยู่กับอีป๊อกไอ้ป๊อกมันอยู่
เออเออ
แม่ โหแต่ไอท็อกอึดมาก
เออจริงแน่หนู
โห แต่โดนขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรอึด จบ